เชิญเลยครับคู่สุดท้ายครับประจำวันนี้ครับ การพบกันระหว่างทีมหวานเย็นพบกับทางด้านเบิร์ดโฟนครับ หวานเย็นเนี่ยอยู่ในโซนของดิวิชั่น 2ครับส่วนด้านเบิร์ดโฟนเนี่ยมาในส่วนของดิวิชั่น3เลยนะครับ พบกันในรายการนี้SEVENSOC CHAMPION LEAGUE ครับ
ทุกบอลนะครับทุกบอล
กรุ๊ปเนี่ยเป็นกรุ๊ปดีครับต้องบอกว่าหวานเย็นเนี่ยเป็นทีมวางครับ อกหักตกรอบมาในส่วนของ FA ครับรอบ4ทีมสุดท้ายครับ ไม่ได้เข้าชิงครับพลาดท่านะน่าสร้างดีครับเอาเกมเริ่มขึ้นแล้วครับเป็นทางด้านเบิร์ดโฟนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับอยู่ในเสื้อสีส้มบุรีรัมย์เลยครับ ตอนนี้บอลไทยในการจะเปิดแล้วครับสัปดาห์หน้าที่ถึงนี่บอลไทยก็เปิดแล้วครับ
พี่ตั้มเขาให้น้องเขามาเคลียร์ข้างล่างแล้ว
เบอร์แปดครับเบอร์แปดครับเอาบอลวางแล้วเชิญด้านนอกเลยครับเชิญด้านนอกเลย
ไปต่อผมมาแล้ว หางานเรื่อย
กระแทกเขาก่อนเลยกระแทกก่อน
เอาเราดูเกมในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับหวานเย็นในชุดสีหวานเย็นครับแม่ในชุดของฤดูกาลก่อนเลยครับ เจอกับทางด้านเบิร์ดโฟนครับแม่คู่นี้ครับไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ทุ่มมาแรงเกินไปครับ หวานเย็นนี่ถือว่าแม่เพิ่งจะอกหักจากเอฟเอคัพมาครับ ยิงชันหลับต้องลูกนี้ได้เตะมุมครับหวานเย็น หวานเย็นนี่โห เรียกว่าในศึกฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพนี่ผ่านไป เรียกว่าโอ้รอบลึกเลยครับแต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ ยกมาแม่แล้วตูมงครับ รูปร่างนี้ต้องบอกว่าเบิร์ดโฟนเนี่ยโอ้โห ความสูงเฉลี่ยนี่ต้องบอกว่าเยอะกว่าทางด้านหวานเย็นครับ แล้วไถมาหน่อยดูครับใหญ่กว่าครับ โอ้โหจะให้ข้างหน้าไม่ถึงครับแล้วดูสวนกลับครับ บาสย้อนกลับมา เอาละให้สั้นครับดักได้ครับ ดูครับเบิร์ด จะลุยไม่ผ่านจังหวะ2เอตามไปเก็บครับ เอโอ้โหไปเฉยเลยครับเอหลุดมาทางซ้ายครับแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
บิ๊กใหญ่เลยดิ ใหญ่
วันนี้ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นของทางด้านหวานเย็นนี่มากันค่อนข้างจะ full team ทีเดียวครับ ส่วนทางด้านเบิร์ดโฟนี่ตัวเปลี่ยนมี1คนครับรออยู่ด้านข้างสนาม ติโอ้โหเปิดมาลึกครับ ทุ่มเล่นเร็วเลยครับ ตัดเข้าในแล้วเหมือนจะยาวเกินไปครับดูครับเบิร์ดโฟน เสียบอลครับติ ย้อนกลับมาบาสเปิดลูกนี้ข้างหน้าต้าชันแหละมาเอ โอ้โหนี่ครับไม่ให้ครับเราตัดสินใจยิงเองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแสกหน้าผู้สาประตูครับ
ต้องด่าเหมือนเดิมใช่ไหม
เข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ยังโชคดีที่เอเนี่ยยิงเข้าครับถ้ายิงไม่เข้านี่ลูกนี้โดนแน่ครับ1-0ครับหวานเย็นครับ โอ้โหเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับ 1-0 แต่ก็ต้องอย่าลืมครับแมตช์ไหนที่ป๋องลงสนามครับของหวานเย็นครับแมตช์นั้นนี่มีประตูให้เห็นประจำครับ ต้องดูว่าแมตช์นี้ป๋องจะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ กองหลังอย่างทางด้านบอยเนี่ยเพิ่งจะโดนรถชนมาเมื่อตอนกลางวันครับ เปิดยัดลูกนี้ฉลับออกข้างได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มสั้นๆครับเตะโยกครับ ไอออกมาว่างเลยครับบอย ยิงครับแล้วโอ้โห แม่ เข้าครับโอ้โหนี่ครับ
ไม่ธรรมดาแล้วนะ
นี่ปกตินี่ไม่ค่อยเห็นบอยยิงแบบนี้ครับโอ้โหหลังจากโดนรถชนมานี่ยิงได้เลยครับ โอ้โห นี่ดูครับ ลูกนี้องลงเลยครับบอยครับโอ้ยิงเสียบสามเหลี่ยมครับ โอ้ตอนนี้ดูครับเบิร์ดโฟนโดนประตูที่2แบบง่ายๆเลยครับจังหวะนี้โดนยิงไกลครับไม่มีใครเข้าไป pressing ครับ ดูว่าตอนนี้พยายาม pressing ขึ้นมาสูงครับเบิร์ดโฟน เปิดโอ้โหทะลุมาทางขวาครับเอ ตกคืนมาแหมถึงก่อนครับแล้วจะสวนกลับครับเอาละเบิร์ดโฟนตรงกลางครับ ตีออกทางซ้ายเบิร์ดยิงฝั่งซ้ายโอ้โหตรงกรอบครับแม่จังหวะมีตัวไปโฉบด้วยแต่ว่าไม่ถึงครับบอลมันมาแรงเกินไปครับ โอ้โหนี่ดูครับจังหวะไปเสียประตูที่2แบบง่ายๆครับโอ้ตอนนี้ทำให้เกมพวกเขาลำบากขึ้นเป็น2เท่าตัวแล้วครับ ออกสั้นครับ ตีโอ้โหลูกนี้ฟาวครับแม่เข้าพวดพลาดไปนิดนึงครับทางด้านโจ้ครับ ตั้งเตะเล่นเร็วครับเอ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ โอ้โหบาสจะเปิดลูกนี้แม่เข้าซองครับในพุ่งไกลมาเลยครับ แม่จะให้ครับดีดลูกนี้ไม่ถึงครับ โดนดักกลับมาได้ครับ ทางฝ่าออกมาทางซ้ายกับบาส บอย บาสเอาแล้วบาสให้ไม่ดีครับเบิร์ดดักได้เข้าขวายิงแล้วโอ้โหป๋องครับ ดูครับยังเซฟไปได้ครับจังหวะนี้ครับไม่เสียประตูครับ ติ วันนี้ไม่มีประกันหลังอย่างทางด้านกิมครับปกติกิมจะเล่นเซนเตอร์ฮาฟครับวันนี้ ให้ทางด้านบอยมายืนเซนแทนตำแหน่งของกิมครับ ออกไปแล้วครับมา
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ทุ่มสั้นๆครับเอ้าแล้วดูครับตี ไฟฟ้าครับ ซ้ายมีสองยิงเองครับโอ้โหดูครับ ซ้ายก็มีรออยู่ขวาก็มีครับโอ้โหลูกนี้ตัดสินใจยิงครับ โอ้จังหวะนี้น่าให้มากกว่าครับเพราะว่าเพื่อนในหลุดอยู่เยอะครับข้างหน้า ให้อาแล้วทางขวาเอเปิดจังหวะเดียวไม่ถึงครับแม่แย่ทิ้งไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับโจ้ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอย ตีเปิดยาวมาเสาสองโอ้โหเอ๊ะ บาส จะตกให้ต้าลูกนี้ไม่ดีครับแล้วโอ้ฟาไปก่อนครับแม่จังหวะนี้ครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเบิร์ดโฟน จอร์ดยกขึ้นหน้ามาไม่ถึงครับ จังหวะสองอาตีซ้ายมีทางด้านเบิร์ดครับเติมขึ้นมาลุยไปสุดเส้นครับเบิร์ด คืนแล้วเอาฟ้าว่าจังหวะบอลออกจากเท้าไปแล้วครับลูกนี้ ได้ฟรีคิกครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านเบิร์ดโฟนครับเกือบจะสุดเส้นหลังเลยครับ มาดูครับ set piece จังหวะนี้ครับของเบิร์ดโฟนครับอยู่ที่บอลที่เป็นทางด้านเบิร์ดครับ เปิดยัดมาเสาแรกโอ้โหแม่โขงไม่โดนครับเบิร์ดโฟนจังหวะ2ฉลับแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับ ไปทางด้านขวาครับ แม่จะยัดให้ตีลูกนี้ไม่ดีครับแล้วตูครับบอลถูกทิ้งกันอยู่เอาเข้าทางครับเบิร์ดโฟนขวาไปยิงโอ้โหไม่ไหลครับ แล้วไหลไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย โอ้ดูครับแม่นำ 2-0 นี่ทำเป็นไปเล่นเยอะครับทางด้านหวานเย็น ต้องระวังเลยครับถ้าโดนตีไข่แตกเมื่อไหร่นี่เกมกลับมาแน่นอนครับสำหรับเบิร์ดโฟน บอยชิปขึ้นมาสวยครับเอ้าบาสพักไม่ดีแต่ว่าดูครับสวนกลับมา2-4ครับ ตี เน่งเน่งยิงหรือเปล่าให้ครับโอ้โหเอ ซ้ายยิงติดบล็อกโอ้โหดูครับจังหวะ2บาส โอ้โหไม่ได้ครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้โหพลาดโอกาสได้ประตูที่3ครับ หวานเย็นเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าหลุดมาที4-1ครับ เอาแล้วเรียบร้อยครับต้าโอ้โห ว่าจะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ เอาใครออกครับโอ้โห ออกบอยแล้วครับ1คนครับออกมาครับ บาสครับ โอ้นี่ยืน4เลยครับ ออกต้าออกอีกคนครับบาสบอย3ครับ เอามาดูครับ ตีเข้าขวาโอ้โหยิงไม่ตรงต่อแล้วว่าชันแหลบครับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุม ต้องบอกว่าหวานเย็นนี่ก็ถือว่ายังรักษามาตรฐานได้ดีครับตั้งแต่ฟุตบอลถ้วย FA นี่เล่นได้ดีแล้วก็ดูครับเกมนี้ยังดีต่อเนื่องครับ นำ3-0ครึ่งทางครับครึ่งเวลาแรกยัดเสาแรกไม่ผ่านเองครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของเบิร์ดโฟนครับทางด้านขวาคอนเนอร์คิกยกมาเสาสองโหม่งได้ครับตีลงซ้ายโอ้โหยิงไม่เต็มเท้าครับตอนนั้นไก่ครับ จังหวะจะสวนกลับครับออกข้างไปเองครับ ดูมาเส้นครับ โอ้โหพลิกสวยมากครับโจ้หลอกเข้าขวาเน่งๆยิงโอ้โหมาไม่ได้อีกครับ โอ้โหดูครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ลุยก็สวยจริงก็ดีครับเอ้าแล้วไปโดนแขนตัวเองอีกครับเพิร์ดโฟนโอ้โห เล่นเร็วครับในแดนตัวเองดูครับ หลอกไปได้เอให้ตัดไม่ถึงครับดักสวย จอร์จยกขึ้นมาไม่ทะลุอีกครับ ปิ๊กมงไปฉลับ เอ หลอกเข้าในครับแล้วให้มาปิ๊ก ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ตามที่บอลยังได้อยู่ครับเบิร์ดโฟน จอร์จให้ออกมาทางซ้ายครับตี ให้ลูกนี้ก็แหมยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
ตรงกล้องนี่โดนเลยนะครับแหมเอาอีกแล้ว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 โอ้โห
ตกใจตกใจ
ตรงกล้องนี่โดนนะครับลูกเนี้ยมือไม่ออกแล้ว โอ้โห ตกใจจับกล้องมือแข็งเลยเนี่ยตกใจโอ้โห โดนหน้าฝนนี่โดนไปเลยนะแหม เดี๋ยวบอกเฮ้ยฝนแต่ไม่มีเลย จับกล้องแข็งเลย อ๋อคือโดนหน้าฝนแล้วเยี่ยมเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋ออ้าวเห็นว่าแบบนี้เยี่ยม
สกัดเยี่ยม
อ๋อเยี่ยมเงี้ย นึกว่าถ้าโดนฝนแล้วบอกเยี่ยม
เป็นสั้นๆครับไม่เปิดยาวอ่ะเย็น เต่าไม่ผ่าน ปิ๊ก เอ้าแล้วปิ๊กลั่นครับจังหวะนี้ดูครับไหลเบียดไหล ยิงไม่ผ่านครับชันแลบแล้วออกข้างครับ ดูครับลูกทุ่มกับเบิร์ดโฟน ถูกยัดเข้ามาไม่ผ่านปิ๊กครับไปทิ้ง ยังคงได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเบิร์ดโฟนครับเป็นนะเบิร์ดครับไปทุ่มเองครับยัดเข้ามา โอ้โหไม่ผ่านครับโจ้แล้วโดนสวนกลับครับแล้วดูครับ3คน ให้ตัดหลังลูกนี้ปิ๊ก ล็อกไม่ผ่านครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ โอ้แล้วเป็นโกคิกด้วยครับจังหวะนี้ครับ ตั้งเตะได้เร็วเลยครับเอ้าแล้วดูครับจังหวะนี้ดักมาได้ เอยาวครับติ โอ้ให้ไม่ดีครับ ตีเราช้าก็เอา ช้าไปเข้าลูกนี้ไม่โดนบอลครับโอ้โห จังหวะไปอัดก็พยายามจะเล่นบอลแล้วครับแต่ว่า ไม่ได้มองด้านหลังครับว่ามีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาแย่งครับ เปิดลูกนี้ครับไม่ดีครับแต่ว่าปัดโอ้โหปัดออกหลังซะเองอีกครับทางด้านเบิร์ดโฟนครับ เสียเป็น corner kick ครับทางด้านซ้ายครับ โจบังครับไม่ได้ครับเป็นบอลทุ่มของหวานเย็นครับ โอ้โหไต่เส้นมาสวยครับลูกนี้แล้วยังไงครับล็อกผู้รักษาประตูไปได้ครับยิงไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับครับโอ้โหก็ไม่แม่นอีกครับเบิร์ดโฟน ให้ทางขวาครับปิ๊ก ตั้งป้อมครับยิงแล้วโอ้โหนี่ครับ เอครับ จังหวะนี้ปิ๊กน่าจะตั้งใจยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปในกรอบครับแม่เออยู่ตรงนั้นครับโอ้โหเปลี่ยนทางเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหมาได้ประตูที่4ในช่วง5นาทีสุดท้ายครับ ยิงลูกนี้ฉลับ เตะ ยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่ตรงกรอบ ลูกที่ตรงกรอบก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับ เอาเอออกมาครับ ถึงยามาติคนเดียวเลยครับพักอก กระดกลงมาเจอสองคนครับ จอร์จให้ไม่ดีครับลูกนี้แล้วฟาวก่อนแล้วครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับของทางด้านเบิร์ดโฟนครับตั้งเตะเล่นเร็วครับเตะ โอ้โหให้ลูกนี้เพื่อนนี่ยังไม่ได้ออกตัวเลยครับ ดูก็พยายามจะบอกเพื่อนว่าน่าจะออกตัวไว้รอก่อนครับแต่ว่าจังหวะให้เนี่ยต้องบอกว่ามันแรงไปหน่อยครับ เป็นสั้นๆครับปิ๊ก เปิดยาวขึ้นมาเก็บได้ครับต้อง ไม่ฟ้าครับเบิร์ดโฟน ให้ไม่ทะลุอีกแล้วโดนสวนครับ ตีหักข้อมาไม่ผ่านเอายังได้ครับ ปิ๊ก ปิ๊ก ตูครับตัดเข้าในเจอลุมสองคนต้องกลับหลังครับ ตั้งกันใหม่ครับต้องเอาให้ไม่ผ่านนี่ครับเบิร์ดโฟนดักกลับมาได้ครับ วนอยู่ตีจะทำชิป 1-2 ไม่ทะลุครับแม่ให้บอลลูกนี้ง่ายเกินครับ เป่าต้องยิงเลยครับแล้วก็ชนเสาครับโอ้โห ลูกนี้ เป็น corner kick ครับเปิดไปเสาสองปิ๊กโอ้โหแม่ หาบอลเล่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหแล้วหลุดมาทางซ้ายครับไก่อุ้จับแรกไม่ดีครับ โอ้แล้วโดนเตะทิ้งเลยครับตอนสุดท้าย เปิดยัดมาไม่ผ่านครับ ยังเป็นบอลทุ่มในด้านขวาครับของเบิร์ดโฟนครับ ตี แต่เอามาทางซ้ายจอร์จ ให้ไต่เส้นมา ดูครับแล้วดูครับบังอยู่ แล้วก็แหม่จังหวะสุดท้ายออกไปก่อนแล้วครับ เล่นเร็วโอ้หลุดครับแต่ว่าแม่พลิกตัวไม่ได้ครับทางด้านตีครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับ เปิดยัดเอาเตะมืดอีกครับเบิร์ดบอลเด้งๆยิงแล้วก็ไม่ได้อีกโอ้โหป๋องครับ แม่ป๋องซุปเปอร์เซฟครับลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ เป็นแค่เตะมุมเท่านั้นครับทางด้านขวาครับเล่นสั้นครับ ให้แล้วไปครับ1-2 ตีอีกทีไม่ผ่านแล้วต้องระวังแกสวนกลับครับ ปิ๊ก ปิ๊ก เอาปิ๊กดูครับแม่เลี้ยงไป เจอทางตันครับแม่จังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ จะทุ่มให้ใครดีครับปิ๊กขนาดเส้นครับ เป่า เป่าโอ้โหเป่าครับแม่ จังหวะนี้ เป็นฟรีคิกครับทางด้านซ้ายครับของหวานเย็นครับในช่วงนาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เอามาดูครับฟรีคิก ปั่นโค้งมาแล้วก็ไม่ตรงเพื่อนครับแม่จังหวะสุดท้าย ลูกนี้ก็ต้องบอกว่า ให้มาเนี่ยถือว่าไอเดียดีครับเห็นเตะว่างอยู่ครับเสาไกลครับแต่ว่าจังหวะให้มาเนี่ยต้องบอก มันแรงเกินไปครับ เอ้าแล้วไปเล่นหน้าโกกับเบิร์ดโฟนเกือบเสียครับเอ้าแล้วบอลลูกนี้อยู่ในโอ้โหมันก้ำกึ่งว่าอยู่ในกรอบหรือเปล่าผู้รักษาประตูไม่ใช่กล้าใช้มือครับ บังกันอยู่ดูครับปิ๊กย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ไปซ้ายยิงลูกนี้ฉลับแล้วโดนสวนครับไก่ บางสวยครับพลิกมาได้แล้วให้ทางซ้ายครับจอร์จเติมสูงครับเปิดไปเสาไกลเด้งๆยิงแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วครับเบิร์ดโฟนโอ้โห นี่โอกาสได้ลุ้นเลยจังหวะจ่ายของจอร์จนี่ต้องบอกว่าสวยเลยครับโอ้โหไหล บอลโค้งหาเพื่อนเลยครับ โอ้จังหวะนี้จะยิงก็ไม่ดีครับไม่ตรงกรอบจะส่งก็แรงเกินครับโอ้แล้วไปเฉยเลยครับติ โยมาสองยิงครับอ้าวโอ้โหนี่ครับมันต้องแบบนี้ครับ โอ้โหตีนี่ดูครับยิงหายเลยครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้โยก3คนครับตีครับวิ่งเข้าไปซัดด้วยซ้ายตรงนี้เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้ยังโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะอ้าว
โอ้โหดูครับจังหวะแบบนี้ครับคมกว่าครับทางด้านหวานเย็นครับนี่เกมฟุตบอลครับ ตัดสินกันที่ การจบสกอร์จริงๆครับสำหรับเกมฟุตบอลครับ เอาแล้วลุยเดี่ยวบ้างครับดูครับมาคนเดียวครับเอ้าจับบอลได้ครับไก่ พลิก เจอบางอยู่เอาล้มไปเองโอ้โหแข็งกว่าเยอะครับ เข้าซ้ายยิงแล้วฉลับ อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เอาแล้วครับแต่ป๋องนี่ยังรักษาสถิติไว้อย่างเหนียวแน่นเลยครับ ป๋องมาอีกแล้วครับ มาแมตช์ไหนนี่เสียประตูแมตช์นั้นครับป๋องครับฉายาครับ เรียกว่า <laughs> หวานเย็นนี่ถ้าป๋องเป็นผู้รักษาประตูน้อยเกมที่จะไม่เสียประตูครับ แล้วก็หมดเวลาการ